สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะพามาเก็บผักป่า ผักอูโดะนะคะ แถวนี้มีต้นไผ่ด้วยอ่ะ นี่น่าจะมีหน่อไม้นะ ต้นนี้คือต้นอูโดะนะคะ จะกินต้นอ่อนของมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ก็เดี๋ยวจะเอาต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้นที่เป็นต้นอ่อนอะ ลุงมาด้วยนะคะเพื่อนแต่
ゼンマイ取ってきたらいっぱいあったから。
ไปเก็บเซมไมเฉยเลยมีต้องการความอิสระนะคะ เก็บคนเดียว นี่ ว้าว すごいね。ここเซมไมในโตะですね。
これ食べられるんだよ。この。
そっか、ชื่ออะไร
うん、わからないの忘れたの。
จำชื่อไม่ได้
金工芸かな、なんか。
แต่กินได้นะคะ
私のお母さん食べた。
そっか
でも私は、
กินได้นะ แต่เรายังไม่เคยกิน
見た
นี่ค่ะกินได้นะ เดี๋ยวรอให้เรารู้จักดีๆก่อน อูโดะ แล้วก็
ここだっけ？
อืม
ああ、ここね。
ให้เดี๋ยวสอ เดี๋ยวให้ลุงเก็บของเดี๋ยวให้ ไปเก็บอีกนิดหน่อยเอาไป ให้ลุงแก อยากเก็บอีกนิดหน่อยช่างแกเกียดเดินไปแล้วไง <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บผักชีล้อม แล้วเราไปเก็บอย่างอื่นต่อกันเพื่อนเราไม่ได้มาคนเดียวนะ แต่เราแยกทางกันเดิน ไปหาก่อนนะลุงบอกห้ามบังคับแกนะ แกต้องการอิสระในการเดิน <laughs> ห้ามเรียก <laughs> นี่นะ เพียบเลยยังเหลือเยอะอุดทศหรือ
うん。
แกจะเก็บอันนี้ไปอีกหน่อยแต่ว่า ตอนนี้กำลังเก็บเซมไมอยู่ เซมไมมันสามารถตากไว้ได้ค่ะ เอาได้แน่
小さいね。
ก็คือเซมไมที่แกเก็บมาเนาะ มีคนถ่ายให้คนหนึ่งแบบนี้เขายังชั่ว คือตั้งกล้องแล้วถ่ายเองมันจะหนักๆหน่อย ต้องหามุมโอ้ลุงแบบท้อนเลยอ่ะ เราใช้อันนี้เนาะ
私たちね。
いいよ。太いほか。เอาต้นใหญ่ๆอวบๆนะกริยามะ
うん。
อูโดะ อีอะ แต่ว่าตามภูเขามันจะแบบอวบกว่าเพราะว่ามันชื้นเนาะ ต้นอวบ
よし。
อันนี้คือตามแบบ
こう、私たちはこれで十分だ。
ให้โอเค คือผักป่าที่เราเก็บได้นะ มาแป๊บเดียวอันนี้อุโดะต้นกลุ่มเดียว อุโดะผักเซมไมแล้วก็ ผักชีล้อมนะคะโอเค ใส่ถุงนะเพื่อความสะดวกนะเพื่อน อยากจะจัดสวยงามอยู่แต่ว่า เราเน้นความ ต้องการความสะดวกเนาะ ขอเพื่อนๆเห็นใจด้วยเนาะ <laughs> ความสะดวกแบบเดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่ากันไง เดินหิ้วไปมาไปมา กลับกันแล้วนะคะเพื่อนคลิปนี้มาไวไปไวนะ มาไวไปไว แถวบ้านนี่แหละ อย่าลืมอย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะกดเลยจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ พวกเรา เป็นผักอูโดะคลุกงานะคะ คลุกงาขาวคลุกงาใส่มิโซะ แล้วก็แค่นั้นแหละ ใส่น้ำตาลนิดนึง อร่อยอร่อยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นก็เทมปุระเหมือนเดิมเราก็จะทำเทมปุระนะ เทมปุระ ผัก ทาระนะคะ แล้วนี้ก็เป็น อันนี้ก็